ชนข่าว อีกสักครู่นะฮะถ้าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเดี๋ยวเช็คสัญญาณกันก่อนดีกว่าเพราะว่าระบบเหมือนกับขึ้นเตือนสัญญาณ ว่าไม่เสถียรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเช็คกันดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับมีความชัดเจนมั่นคงหรือเปล่าก่อนที่เราจะรายงานสถานการณ์ข่าวด่วนนะครับเพราะว่าในวันนี้คุณสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในอดีตเป็นรัฐมนตรีว่าการเอ้ยปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับตัดสินใจแล้วครับรวดเร็วทันใจเหลือเกินนะคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะครับ ส่งทนายความไปยื่นฟ้องดำเนินคดี ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ กับสสสองคนนะฮะก็คือไอซ์รักชนกกับคุณสหัสวัตรจากพรรคประชาชนนะ เออฟ้องเลยนะครับที่แรกก็เข้าใจว่าจะไปแจ้งความที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีแต่ไม่ล่ะครับงานนี้เนี่ยฟ้องเลยนะ รู้สึกว่าจะเป็นเดือดเป็นร้อนหลังจากที่ไอซ์รักชนกออกมาแฉ ตึกย่านพระรามเก้าที่ประกันสังคม ใช้เงินของผู้ประกันตนไปซื้อมาเนี่ยนะครับกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ไอซ์บอก เจ็ดพัน ล้าน ต่อมาเลขาสำนักงานประกันสังคม บอกว่า หกพันเก้าร้อย ล้านบาท ต่อมา ก็มีนักวิชาการออกมาคำนวณการลงทุนรอบนี้ บอกว่าดีไม่ดีอาจจะใช้เงินสูงถึงกว่า เก้าพัน ล้านบาทโอ้โหคุณผู้ชมครับเงินของผู้ประกันตนกว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ช่างยากเย็นแสนเข็ญนะฮะ นะเอาไปลงทุนกันทีถ้าสสซึ่งอยู่ในฐานะฝ่ายค้าน จะตรวจสอบเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ เราไม่ได้จะไปเข้าข้างใครแต่คุณสุชาติเองก็ติดใจที่รู้สึกว่าจะมากล่าวหาแกเนี่ยนะครับ เลื่อนลอยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณไอซ์รักชนกกับคุณสาสวัสดิ์เนี่ยแกก็แกก็เซฟแล้วนะ หมายถึงแกก็ไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาตรงไปตรงมา แต่คุณสุชาติก็ฟ้องซึ่งก็ต้องดูแหละครับว่าศาลจะรับฟ้องหรือเปล่า หลายคนก็มองว่าเอ๊ะก็เป็นสิทธิ์ของคุณสุชาตินะที่จะออกมาปกป้องตนเองแต่หลายคนก็มองว่าเอ๊ะคุณสุชาติเนี่ยมัน มันเหมือนกับร้อนหรือเปล่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วย ก็เลยมองว่าก็เลยมองว่าน่าจะให้ไอซ์รักชนกกับพวกเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบกันไปจะดีที่สุด คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไอซ์รักชนกแกก็เพิ่งทำใจแล้วนะ ว่าแกมีโอกาสจะติดคุกในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่แกเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์เอาไว้ หลังจากศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกสองกรรม ที่ไปเล่นทวิตเตอร์สองครั้งตอนสมัยโควิดไปพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงศาลตัดสินจำคุกกรรมละสามปีนะฮะ สองกรรมก็หกปีไม่รอลงอาญาโชคดีที่ได้ประกันตัวออกมา หลังจากนี้คงเร็วๆนี้ล่ะ เพราะศาลตัดสินไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ละ นี่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละ นะถ้าศาลมีคำพิพากษา อุทธรณ์ออกมา ก็ไม่รู้ว่าเธอจะต้องติดคุกหรือเปล่า ไอ้รักชนกเนี่ยทำใจแล้วนะ เธอบอกว่าทำใจแล้วถ้าจะติดก็ต้องติดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอใช้ช่วงระยะเวลาที่เหลือ นะต่อจากนี้เนี่ย ทำงานในฐานะสสให้คุ้มค่ากับภาษีกับความไว้วางใจที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขามอบให้มานะครับ คดีเก่ายังไม่ทันติดคุกเลยฮะคุณผู้ชมครับคดีใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของสสสายล่อฟ้า ทั้งบุคลิกรูปร่างหน้าตาดี ปากก็เก่งนะปากจะเรียกว่าปากดีไม่ใช่พูดก็เก่ง กล้าลุย กล้าทำงาน ไม่แพ้ดีไม่ดีดีกว่าผู้ชายอกสามศอกหลายๆคนนะ การทำการต่อสู้สไตล์คุณไอซ์เนี่ย ก็เป็นเรื่องชัดเจนนะว่าก็จะถูกดำเนินคดีเยอะแน่นอน นะเพราะว่าเหมือนกับเอาตัวเข้าแลกเลยอะ ท้าชนนะ สำหรับไอซ์รัชนกก็ได้รับคำชื่นชมนะ เพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยเกี่ยวกับผู้ประกันตนเกี่ยวกับเงินประกันสังคมเนี่ยเป็นประโยชน์สาธารณะ อย่างแน่นอนคุณสุชาติแกติดใจ แกค้างคาใจแกบอกว่าคุณเป็นสส คุณก็ไปอภิปรายในสภานู่นสิ คุณยังมาพูดอะไรนอกสภาแบบนี้ มันทำให้เกิดความเสียหาย ล่าสุดครับแกส่งทนายความไปแล้วนะอันนี้ผมยืนยันนะครับส่งทนายความไปที่ศาลอาญารัชดา เพื่อฟ้องไอซ์กับสาสวัตรนะ